ป้าหน่อยป้าอีก
เรื่องอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว
ป้าอีกเอออารมณ์มันหลุดไปป่ะเมื่อกี้เนี่ยหนูรู้สึกว่าอารมณ์มันหลุดไปไหมใช่ป่ะหน้าหนูหายไปเลยอะ
หลุดหลุด หลุด
หน้าจากที่มันดีๆอยู่มันหายไปเลยอะ คิดดีๆเริ่มต้นใหม่คิดดีๆ
ค่ะ โอเค
ครูว่าจริงๆโน้ตหนูได้หมดแล้ว เหลือเฟือ มา คิดหนัก
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าเธอต้องทำใจแข็ง แต่มันก็กลัวว่าใจจะอ่อนยอมกันไป จะทำยังไงถ้าเขามาอ้อนวอนขอทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกลา
อืม
เรื่องอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว ก็ไม่ต้องเหนื่อยให้เปลืองเวลา ไม่ยากเราก็นึกว่ามันจะหนักหนา อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน
อย่างนี้เราไม่ห่วงหรอก
อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน
เออ ร้องมาดังๆ
อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วก็เกมกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วก็เกมกันไปเลย
เออ เออแค่นั้นแหละ ใช่ป่ะจริงๆถ้าหนูยังไม่เคยทำอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะรู้จะทำอะไรอ่ะถามว่าทำไมครู
ทำแต่กับกระจกแล้วมันก็แบบโอเคแต่พอแบบไม่กระจกแบบหันให้เขาดู
ใช่แต่หนูสุดท้ายหนูก็ไม่มีกระจกบนเวทีอยู่ดีจริงป่ะ หนูจะหากระจกตรงไหนอ่ะ ใครจะบอกหนูว่าเฮ้ยหนูทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้หนูต้องทำอย่างนี้แหละทำให้มันชินทุกวันทุกรอบที่หนูซ้อมหนูต้องทำอย่างนี้หมดเลย จะทำไงแต่ inner ข้างในคือหนูต้องหนูต้องเซ็กซี่อ่ะ คิดหนักจะทำไงก็ได้ให้นึกถึงถึงครูฟ้าไป <laughs> เซ็กซี่จะตาย ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ คิดหนักตาเตอหน้าหน้าเขาเงี้ยเงี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดของเขาอ่ะ
ค่ะ
จะนั่งปุ๊บจะนั่งปุ๊บเขาก็ปุ๊บ อะไรเงี้ยเขามีของเขาอ่ะท่าของเขาเขามี
อือหือ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาให้มัน จะลุกจะยืนจะนั่งจะเดินจะนอน เวลาร้องเพลงเนี้ยขอให้ คิดว่าเรากำลังเซ็กซี่อยู่จะเต้น ก็แล้วแล้วหมุนตัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ให้อยู่อยู่ตรงนี้ให้หมดให้อยู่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 กับเราให้หมดอย่าหลุดออกไปอย่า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 ร้องแค่เพลง
ค่ะ
คิดนะ ไม่ต้องสนใจเลยครูเชื่อว่าหนูร้องได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ แต่บังเอิญว่าหนูไปกลัวมัน แต่สิ่งที่ทำให้หนูร้องไม่ผิดคืออะไรรู้ป่ะคือ feeling ที่อยู่ข้างในที่หนูจะแสดงออกมา มันจะข้ามโน้ตที่หนูคิดว่ามันผิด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 เนี่ยออกมาเลย เชื่อครูดิหนูจำได้หมดอยู่แล้วเพลงนี้มันไม่ยากจริงป่ะโน้ตยากป่ะ ไม่ยากสูงไหมก็นิดหน่อยอ่ะโอเคก็นิดหน่อย
ถูกว่าสูงกลัวกลัวดันอยู่
สูงไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ไม่ไม่มีปัญหาเพราะสุดท้ายมันแค่แก้กันไปเลยมันก็สุดท้ายเอาให้สนุกสุด พอ ไม่ต้องอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองร้องกับ backing track นะแล้วก็
ค่ะ
ลองทำทำท่าด้วย อะไรก็ได้ไม่ไม่ไม่มี fix นะจะยืนจะนั่งจะเดินอะไรก็ได้แต่ขอ keep character นี้ไปเรื่อยๆแล้วหนูจะหนูจะได้ชินง่ายๆหนูจะได้ชิน
ค่ะ
ไม่เอา pattern ที่เดิมๆเพราะหนูจะเบื่อ ใครที่ครูพูดป่ะถ้าหนูจะท่อนนี้ปุ๊บแล้วนั่งท่อนนี้ปุ๊บแล้วยืนท่อนนี้แล้วปุ๊บแล้วโค้งอะไรเงี้ย หนูจะเบื่อ
ค่ะ
อะไรก็ได้หนูคิดเอง create เองให้หมด แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นตัวหนูเอง แป๊บเดียวกูว่าสามสี่วันก็เป็นละ สามวันสองสามวันอ่ะน่าจะเป็นละ คนนี้เป็นอะไรเนี่ย เขาไม่ warm มาแล้วเนาะ
เฮ้ย
อยู่นะอยู่ไหนเนี่ย backing track ไหนอ่ะ โอ้ ไปแล้ว
จะไปแล้วอีกแล้
เอาใหม่เอาใหม่
ว
ตรงนี้ได้ยินป่ะอยู่ตรงนี้ได้ยินป่ะ
ที่ยัง
เออ เดิน อย่าให้หลุด
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
เออทำไปเรื่อยๆ
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง แต่มันก็อ่อนยอมกันไป
ทำเลย อย่าหยุด
แต่จะเข้ามาอ้อนวอนขอ
อ้อนวอนขอ
ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกรา
เออ
เรื่องเราไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว
ใช่
ก็ไม่ต้องเหนื่อยให้เปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วก็เกมกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันว่าน่าแดงแล้วอย่างนี้
ดี สองรอบ ทำไมอ่ะทำไมถึงหน้าแดงทำไมอ่ะทำอะไรทำไมถึงหน้าแดง อายเหรออายเหรอหรือไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงไหนบอกครูดิเป็นไง เกิดอะไรขึ้นดูอายทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมหน้าแดงยังไงอ่ะงงกันเนี่ย
เอาใหม่ครู
เอาไปเอาใหม่ไป
เอาให้ชินเอาให้ชิน
เอาให้ชินเอาให้ชินเอาให้ชิน
เอาให้ชิน
เดินออกมาให้สวยๆเออเอาให้ชิน
ยังไม่ชินยังไม่ชินเลย เอาให้ชินเอาให้ชิน
เมื่อกี้ไม่เพี้ยนเลย
นี่เหรอคะ
ใช่ไม่เพี้ยนเลย
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพี้ยนแล้วเพี้ยน
จะปฏิเสธเขายังไง
เพราะหนู
ต้องอย่างนี้คิดนะจะปฏิเสธเขายังไง
คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
เออทีนึงคิด
หนักจะปฏิเสธเขายังไง
เซ็กซี่หน่อย
คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
เออ
ปฏิเสธเขายังไง
เออแล้วเราลองพูดมาคิดนะ
คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
เออ
คิดคิดหนักจะปฏิเสธ คิดนะคิด
คิดนะ
คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
เออ
คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
ต่อ
รู้อยู่รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องท
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องท
ำว่าจะรู้อยู่หรอกว่าจะต้องท
ำว่าจะต้องทำใจแข็ง
ำใช่
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำ
ว่าจะต้องทำว่าว่าจะต้องท
ว่าจะต้องทำ
ำรู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจ
ว่าจะต้องทำว่าจะต้องทำใจ
ใช่ร้องผ่านๆว่าจะต้องทำเนี่ย รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำ
รู้
รู้อยู่หรอก
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำรู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำ
เออทีนึง ว่าจะ
ว่า
ว่าจะว่าจะเออ
ว่าจะต้องทำใจแข็ง
ใช่ไล่ขึ้น รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจจะต้องทำเออไล่ขึ้น
จะต้องทำใจ
ใช่อีกทีนึง
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจ
เอาใหม่ตามมาเลยรู้
อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจ
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องท
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง
ำอีกทีนึง
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง
ไปเรื่อย
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำ
ๆอ่าไม่ใช่เอาใหม่ รู้อยู่หรอกว่าจะต้อง
ทำใจ
ไปเรื่อย
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง
ใช่
รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง
รู้
อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจ
ว่าจะต้องทำว่าจะว่าจะโน้ตเดียวกันว่าจะ
ว่าจะต้องทำว่าจะว่าจะต้องทำใจ
She's got everything. She's uh, she's got.